สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับผม มาถึงแล้วครับ
พื้นฐานเนี่ยมันแข็งแรงก่อน ครับพื้นฐานแข็งแรงก่อน
สวัสดีพี่อนุวัฒน์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่โจครับ
พ่อมีเคล็ดลับบ่พ่อ มีเคล็ดลับบ่
พ่อ พ่อกินหยังแต่ละมื้อเอา
เออ
บอกคุณแน่นะ
ชัยก็เหมือนกันเลย
ฮะ เออ
แก้วกับป่นกินแก้วกับป่นปลากับหมากไหมเห็นบ่
กินแจวหมักไหมบ่พ่อ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวปลา
โอ้มื้อนึงกินจักเทื่อมื้อนึง
เที่ยงแรงตามเวลาเลย กินข้าวแล้วล่ะ
ถามอีกนิดนึง โอ้โหตีนจะขาด
เสือโอวัลตินอีก
โอ้
ทุกเช้าสงสัยโอวัลติน
กินกาแฟอยู่บ่ครับ
นี้ล่ะ
จะมีคนดูคลิปเป็นล้านนะฮะโฆษณาโอนเป็น
กาแฟบ่อยากเอาไปไหนพ่อยังเตะปีบดังบ่
นี่ พ่อบอกกาแฟแต่ว่าผม
ลุงจิมต้องการแค่นี้แหละ ขอให้เตะ
พ่อเตะปีบดัง
เบลล่าสวัสดีครับ
ติดปี๊บไม่ดังหรอกติดคนดัง
แม่น้องมาต่อยสวัสดีครับ
ดังแน่นอน
โอ้วันนี้ครึกครื้นครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
เอ้ยในใจอยู่แล้วเนาะ
ใส่ตะบูอีกแล้วอันนี้ไปถอดออกเลยบูนะ ไปถอดออกเลย เน่าก็ละตีนน่ะ
ดูบรรยากาศนะครับ
พีคอฟฟี่นะ
งานเปิดตัว TP Coffee โอ้ลุงมาชุดหล่อครับวันนี้นะครับนะฮะ เสื้อหล่อมากนะฮะ ก็เป็น FC นะครับเนาะที่มาวันนี้นะครับ
เพิ่งมานะ
แอดชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาสาย มาทั่ว
ป้าไทยบ้านสวัสดีครับ กลับดึกประมาณ2 ทุ่ม พอดีนั่งไลฟ์แล้วเพลิน <laughs> วันนี้มาดูกิจกรรมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ วันนี้จะจัดตรงไหนนะครับนะ มาดูวันนี้นะครับ ท้าวเวสเนาะพี่ชัยเนาะ
ท้าวเวสสุวรรณ
เพราะว่ายักษ์ตัวเดียวคือท้าวเวสครับ
ใช่
โอ้ลาย
ภาพนิ่มไปเลย
สวยๆ นะครับ
บัว
ดูเสื้อหล่อบ่าวนุนะครับ มางานเปิดตัว
น่ารัก นุนะ
นี่นะครับ ดูโอ้ว่าชุดหล่อมานะครับ
ลุยวิสตอง
เสี่ยนุวันนี้จะไปกินชาบู
เหมือนเดิม
ท่วงเดี๋ยวดอก
อ่ะ รถพี่เมเดย์มาแล้วนะครับ นู่นนะฮะ น่าจะพร้อม มารอดู กิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้าง น่าสนใจ ตื่นตาตื่นใจ
คลิปแล้ว
อ่ะ เราไปดูบรรยากาศนะฮะ ที่ชุมชนยูทูบเบอร์กันนะครับ ก็ช่วงนี้ลุงพลก็พูดคุยกันกับพี่ๆ ยูทูบเบอร์ พี่ๆ น้องๆ ยูทูบเบอร์นะครับผมนะฮะ ที่นาลุงพลนะฮะ ตอนนี้เราให้นุกกี้ไปทำคลิปแล้วนะฮะ เราก็มาถ่ายมุมใหม่บ้างนะครับพี่ๆ มุมมองจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ โอ้ ต้นข้าว โอ้โห ใกล้แล้ว ก็จะใช้เวลาส่วนนี้นะครับนะ ต้นข้าวเริ่มที่จะติดดีแล้วก็ต่อไปมันก็จะเริ่มเขียวนะครับทุกท่าน ต้นข้าวเนี่ย ประมาณ 1-2 สัปดาห์ต้นข้าวหลังจากที่ปักลงดินนะครับ ก็จะเริ่มติดแล้วก็ ต้นข้าวก็จะเขียวสวยเลย โอ้ สังเกตว่าเห็นมีปลูกต้นไม้ด้วย ช่วงที่แอดไม่อยู่เนาะ ไม่รู้ต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรอะ มะม่วงเหรอ ช่วงที่แอดไม่อยู่ โอ้ ปลูกมะม่วงนะครับเนาะ ก็จะได้กินผลผลิตนะครับ มีมะม่วง มะม่วง โอ้ สวยเลย ปลูกเป็นแถวยาวเลย โอ้ ดีดีดี คือมะม่วงมันกินได้ตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงมันหรือมะม่วงเปรี้ยวนะครับ โอ้ ดูเป็นทิวแถวดีครับ ใครชมคลิปนี้ <laughs> ใครชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ อดิศรแฟมิลี่ให้ด้วยนะครับ นะ มารอลุ้นว่าบ้านหลังแรกของชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ จะเป็นของใครนะครับ บ้านหลังแรกนะครับ บ้านนอกดาวน์ที่จะมานะครับ 11 หลังแรกนะครับ เป็นใครนะฮะ จะมาก่อนกันนะครับนะ ผมว่าดินมัน ที่จริงดินมันแห้ง มันแน่นแล้วนะครับ มันปลูกบ้านได้ละ เทคอนกรีตแล้วก็บ้านน็อกดาวน์ตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่าดินลูกรังก็แน่นแล้วล่ะ แต่ก่อนมันจะเป็นโคลนเนาะ ถ้าพี่ๆจำได้นะครับ มันจะเป็นโคลนตมนะครับ ตอนนี้มันโอเคแล้วนะครับ พื้นที่นะครับ พร้อมปลูกบ้านได้แล้วนะครับ แล้วก็เหลือระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าก็อาจจะใช้เสาเหล็กก็ได้โยงเอานะครับเนาะ โยงไปจนถึงนู่นแหละนะครับ บ้านหลังที่ 11 วันนี้ไม่รู้ว่าคุณตาชาญมาด้วยหรือเปล่าเนาะ งานเปิดตัวสินค้านะครับ ก็หลังจากที่มีบ้านคุณตาชาญมาตั้งแล้วก็ยังไม่มีบ้านท่านอื่นมานะครับ บ้านคุณตาชาญนี่ต่อไปก็ถ้าใส่เป็นเสาปูนนะครับ ทุกท่าน ใส่เป็นเสาปูนยกสูงนะครับ ข้างล่างก็สามารถจอดรถได้นะครับ ทำแขวนเปลนอนใต้ถุนบ้านก็ยังได้นะครับ เห็นรถตู้ยังไม่ดับเครื่องนะครับ สงสัยป้าแตนน่าจะอยู่ในรถนะครับ พอดีแอดก็เพิ่งมานะ ป้าน่าจะอยู่ในรถ ก็คืบหน้าล่าสุดนะครับ ที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นาลุงพลนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ นุกกี้แฟมิลี่ บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือครับ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ จากบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ TP Coffee ด้วยนะครับ ที่จะเปิดตัววันนี้นะครับ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับนะ TP Coffee 0927947526 หรือ @TPSkinOfficial นะครับ สั่งในนามอดิศรแฟมิลี่กันนะครับ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ